รูแจ็คอะ ล่าสุดเนี่ย
ครับ
ล่าสุดก็คือที่เราคุยกัน มีคนถามอยู่เหมือนกัน คือรูแจ็คเวลาใส่ใน Strat อะมันเหมือนกับ บาง body มันติดเขาเรียกว่ามันติดตั้งไอ้ plate อะ
อืม
มันไม่เหมือนกันหรือรูมันไม่ได้ลึกอะ
อืม
แล้วพอเวลาเราใส่แจ็คปุ๊บแล้วพอเราเสียบแจ็คเนี่ย
อืม ครับ
มันดัน
อืม อืม
ทีเนี้ยมันเขาเลยคำถามมันก็เลยคือว่า มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะรูเพราะ plate หรือว่าเราจะขยับ plate หรือยังไงมีวิธีแก้หรือว่ายังไงได้มั่ง
ส่วนตัวผมเจาะคว้านเข้าไปข้างในตัวไม้ก็เป็นครับตัว body ผมเจาะเพิ่มเข้าไปอีกนิดก็เป็นครับเพราะว่าถ้าเราขยายถ้าเรารองกันพื้นมันเป็นมันขี้เหร่ครับผมเพราะว่ามันเผยอยู่
เจาะเพิ่มเข้าไป
มันเผยขอบของ jack plate อ่ะ มันจะมีมันเผยมันไม่เรียกเจาะเข้าไปข้างในดีกว่าครับผมก็คือขัดใช้เครื่องหัวขัดกระดาษทรายครับผมขัดคว้านเข้าไปข้างในอีกนิดครับผมให้มันลึกเข้าไปอีกเพื่อจะได้หัวแจ็คไม่ได้ไปค้ำครับผม
อืม อืม
เนี่ยปัญหาก็คือแจ็คกันคือมันไม่ได้อยู่แค่นี้ครับเป็นถูกไหมครับ
อืม
เวลาเราเสียบเข้าไปคือมันทะลุออกมาอีกถูกไหมครับ
เอ็นตัวนี้เข้าระบบไม่ได้ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
เนี่ย ครับเห็นไหมครับเป็นเนี่ย
อือฮึ
เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยพอเราหรือว่าเราหมุนดูก่อนก็ได้ครับผมหมุนดู หมุนว่าตรงไหนที่มันไม่ไปชนกับไม้เป็นบางทีมันจะมีเหลี่ยม
อือฮึ
บางทีผมหมุนอย่างเนี้ยหมุนกลับด้านดู หมุนอย่างเนี้ย
อ่า
หมุนก่อนแล้วก็ก่อนนั้นนะคือเรา วางลงไปก่อนเป็นแล้วเสียบดูก่อนว่าตรงไหนมันที่มันไม่ชนก็ยึดน็อต ออก
อือฮึ
คือครอบลงไปก่อนก็เป็นครอบแล้วเราหมุนหาดู ก่อนจะเราก่อนเราจะขันไอ้น็อตเนี้ยให้มันแข็งแรงครับผมเนี่ย
แล้วทีนี้มัน
เสียไปไหนหมดไม่รู้
อ่า ก็คือเราหมุนด้านเอาให้หันด้านที่มันไอ้นี่ใช่ไหมเหมือนกับเอาด้านยาวอ่ะอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับลอง ครับผมแต่ว่าอันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็น
อือฮึ อ๋อนึกออกอ่า
นี่ น็อตตัวนี้ ถ้าคุณใส่บางทีและมันโผล่ไอหัวเกลียวน็อตตรงนี้ออกมาเยอะเป็นบางทีบางคนว่ามันไม่สวยก็เลยทดใช่ไหมเป็นคลายน็อตทดน็อตเพื่อไอ้นี่มันโผล่เรียบร้อยครับผมอันนี้ลึกเข้าไปข้างในค้ำทันทีครับผมเวลาเสียบแจ็ค
อืม อ่า อ่าใช่ อ่า
นึกออกไหมครับ
อ่า
อย่าไปสนใจครับผมให้มันโผล่ไอเกลียวนี้โผล่มาข้างนอกเลยช่างมันครับ
อ่า อ่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าให้มันมิดก็คือ
แต่ถ้าคุณอยากจะ
ถ้ามันเป็นพวก Fender หรือเป็นอะไรมันก็จะเหมาะมันก็จะทำมาเพื่อแจ็คที่มันยาวหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ก็มีอย่างเดียวครับผมก็คือต้องคว้านไม้เพิ่มก็เป็นเจาะเข้าไปก็คือคว้านข้างในให้ลึกลงไปอีก
อือฮึ แล้วผมเจออีกปัญหาหนึ่งสำหรับคนที่ชอบติดฟอยล์ทองแดงอ่ะเขาจะติดอยู่ในช่อง
อืม <laughs>
<laughs> ในช่องแจ็คนึกออกว่าแล้วที่มันช็อตไงมันช็อต ground อ่ะ อ่าพอมันช็อต
ครับคือเอาจริง
ground แล้วทีนี้ ทำยังไงดีอ่า
คือจริงๆเงินเบนไม่สมควรไปติดหรอกครับในรูช่องแจ็คกันครับผมเพราะมันแคบมากแล้วโอกาสมันจะไปแตะไอ้นั่นแหละครับผมหัวแจ็คไปแตะอะไรมันสูงคุณบุข้างในครับผมบุในห้องเครื่องพอแล้วครับผมมันคือมันจะถ้ามันจะหายครับผมมันไม่ใช่รูแจ็คตรงนั้นหรอกครับ
เออ อืม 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 อืม
และที่มันจะจีครับผมก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับกาวหรอกครับบางทีครับผมมันมีนั่นที่ผมบอกครับผมเสียงจีมันเกิดได้หลักจากหลายสาเหตุตั้งแต่บางผมเจอหลายคนเป็นที่บุหมดทั้งห้องเครื่องแล้วก็ยังจี
เออเออ เออ เอออืม
เออทั้งทาคาร์บอนนะเป็นโอ้ยหนักกว่านั้นอีกครับผม
อืม อืม
ทาทั้งคาร์บอนทาดำทั้งห้องเครื่องก็เป็นไม่พอ
อืม
ปิดทองแดงอีกทีหนึ่งครับก็ยังจี
อืม
มันอยู่ที่การวางกาวก็เป็นก็คือคุณวางคุณรู้จักกาวลูปหรือกาวธรรมดาเป็นหรือไม่
อืม
ส่วนใหญ่นะที่ผมเจอก็คือพอบุเสร็จครับผมก็คือจะต่อสายกาวจากหลัง volume เพื่อลง
อืม
แต่ทำไมไม่ดูก่อนดีๆว่าเสียงจีบางทีมันมาจากปิกอัพที่ผมบอกกันเป็นปิกอัพที่มันมีปัญหาอยู่ครับผมมันจีเหมือนกัน
อ่า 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 อันนี้
capacitor คุณเชื่อมไม่สนิท
อ่าแล้วทีนี้เราฟังออกไหมเราฟังออกไหมว่าจีแบบนี้จีแบบนี้ปิกอัพจีแบบนี้เพราะว่าไม่มีฟอยล์ปีแบบนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ ฟังออกอยู่กับเบนก็ง่ายๆครับผมก็ จี จีแบบชนิดไหนใช่ไหมเบน
เออคือหมายว่าจีแบบเนี้ยปัญหาคืออะไรวะเออมันมาจากไหนอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าจีจากปิกอัพอันเบนก็คือ
อืม
ทั้ง clean ทั้งเสียงแตกก็คือจีแรงแบบผิดปกติแต่ละตัวเบนคือมันไม่เป็นทุกแก๊กแต่บางที
อ่า
คุณสับดูเหมือนบางตัวเป็นมันจะเป็นบางตัวอยู่ที่มันจีผิดปกติออกมา
อ่าฮะ
ลอง test ดูดีๆก่อนครับผมก็คือปล่อยมือก่อนนะเบนปล่อยมือแล้วเราสับทีละแก๊กดูครับผม
อืมอืม
จีผิดปกติไหมครับแต่ละตัวครับผมบางตัวนั่นแหละที่บางทีก็พอจีอย่างนั้นคือบุเลยบางคนบุยังไงก็ไม่หายถ้ามันจีจากปิกอัพต้นทางเป็นถ้าจีจากต้นทางนี่หนักเลยครับ
อืมอืม อ่า
กับสองก็คืออุปกรณ์เสื่อมหรือบางทีสายไฟยาวเกินอะไรพวกนี้ก็จี สายไฟห้องเครื่องอะไรพวกนี้ผมตัดแบบ ไอ้ก็เยี่ยไม่ระเบียบเรียบร้อยก็เป็น แต่ยาวเกินอย่างเงี้ยครับผมสาย ไอ้มารูเจ็คยาวเกินสายปิกอัพยาวเกินไปจนไปพับอยู่ยัดเข้าไปข้างใน จีนะครับบางที
อืม
<laughs> ผมชนกันแล้ว <laughs> ครับ
<coughs>
อืม
แล้วปัญหารูแจ็คที่ผมเคยเจออยู่อีกอันหนึงก็คือ มันไอการจีนั่นแหละพอเวลาเปลี่ยนแจ็คอะเปลี่ยนเป็นแจ็คใหม่แล้วหาย
อ่า อ่า
เคยเจอไหม
ไอเคยเจอครับเป็นเอาอย่างนี้ครับผมมันถ้าไอแบบที่ว่าเริ่มจีคืออย่างนี้ที่ผมเจอ นี่ในรูเจ็ค ดูเนี่ย ถ้ามันมีอาร์กอนออกไซด์เขียวเขียวหรือแดงแดงดำดำอยู่ในรูเนี้ยเป็นและเสียบแล้วคือมันกาวมันน้ำไม่สุด
อืม
ใช้กระดาษทรายครับเป็น ม้วนแล้วก็ แย่เข้าไปในร่องเนี้ยในรูแจ็คเนี่ยแล้วก็หมุนกัดขี้
อ่า
ขี้สนิมขี้อะไรออกมาดูก่อน
อืม
ถ้าหายก็คือหายแต่ถ้าไม่หายก็คือว่าหน้าสัมผัสมันสึกแล้วก็เป็นก็คือกาวกับลบมันชนทำท่าจะชนกันเลยก็เป็นกระชดสิครับ
อืม
ครับเพราะเนี่ยเป็นมันอยู่ใกล้กันนิดเดียวดูอ่ะ
อืม อ่านึกออก
ครับพอนานๆเข้าไอเนี่ยไอตัวสัมผัสเห็นไหมก็เป็นเพราะนี่มันจะแตะจุดตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนตรงนี้ที่เป็นกาว
อืม
ดูเป็นกาว กับที่ไอเนี่ยไอขาของมันเนี่ย อันเนี้ยนานๆเห็นไหมครับเป็น นั่นไหนเห็นสีดำอยู่ เนี่ย
อ่าอ่า
อันเนี้ยเสียอันเนี้ยอย่างเนี้ยคือเสียอย่างนี้ใช้งานไม่ได้ก็เป็นเพราะอันนี้หน้าสัมผัสคือมันสึกหมดแล้ว
อืม
อย่างนี้ก็คือบวกกับลบชนกันแล้วเป็น
อืม
ครับ ครับจีพอเริ่มมันเริ่มสึกใหม่ๆก็เป็นบางทีนั่นแหละครับผมเราก็ไปขัดนะครับผม เห็นนั่นเอาแลกเกอร์เอาทินเนอร์มั่งอะไรมั่งไปขัดบางคน ยิ่งก็มันก็ลบออกเลยครับเป็นลบไอ้หน้าสัมผัสนะครับผมทีนี้จีหนักกว่าเดิมครับผม
อืม อ่า
ครับ
<coughs> มีใครเคยเจอปัญหาอื่นอีกไหมผมน่าจะครบแล้วนะ
ครับ
แทงไม่เข้า เอออีกอันนึง
ครับ
มันจะมีหัวแจ็คบางยี่ห้ออะ
อ่า
บางยี่ห้ออย่างโดยเฉพาะ Monster มันจะใหญ่กว่า
อ๋อ
มันจะใหญ่กว่านิดนึงแล้วพอใส่มันนานๆปุ๊บเนี่ย
อืม
<coughs> มันบาน
อืม
ผมไม่รู้ Monster ทุกรุ่นหรือเปล่านะแต่ว่าผมเคยใช้ Monster แล้วมันจะบาน
อืม
เออทีเนี้ย เคยเจอไหมแจ็คที่มันทำแล้วมันบานอะ
เคยก็เป็น อืม ไอ้มันเป็นบางรุ่นอยู่ครับเป็น อืม
ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นปุ๊บพอเราจะ หมายถึงว่า พอเราไปใส่แจ็คอีกขนาดหนึ่งอะขนาดอื่นที่มันเล็กกว่านิดนึงมันจะหลวม
อืม
ถูกป่ะมันจะหลวมๆทีนี้เราจะแก้ยังไงมันมีวิธีแก้ไหม
อืม อ๋อถ้าไอ้แบบนั้นมันหลวมไอ้หลวมใช่ไหมเป็น
ใช่
โอเค ผมใช้วิธีนี้นะไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะ นี่ครับเป็น นี่
อืม
ตรงนี้นะ
อ่า
ผมพับตรงนี้ครับผม นี่
อืม
นี่ นี่
ฮะ
เนี่ย
อ๋อให้มันฟิตลงมาบีบลงมา ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ครับผม แต่หลักสำคัญก็คือเราต้องเสียบดูนะเป็น
อืม
เสียบแล้วก็คือไอ้ส่วนตรงนี้ครับผมส่วนปลายของหอนแจ็คตัวเนี้ย
อ่า
มันต้องกดเข้าร่องตรงนี้พอดีนะครับ เข้าร่องเนี่ยไอ้ร่องนี้ของนี่
อ่าเขาลองอ่านึกออก ลองแจ็ค
ถ้าไปค้ำหยุดข้างบนอย่างเดียวไม่ดังเหมือนกันไม่ดังครับ
ลองแจ็คอืม อืม
ครับผม
อืม
แต่งอดีๆนี่ก็เป็นอันตรายครับตัวนี้ถ้าเป็นของหลุยตุ้ยหักครับ
อ่า
ถ้ายี่ห้อดีๆไม่เป็นไรครับ
อ่า
อืม อืมครับพอไว้เข้ามาอีกครับผมก็คือมันจะได้แน่นขึ้น
อืม เอ๊ะหมดยังนะปัญหารูแจ็ค
อืม
ส่วนใหญ่เด็กก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ คนที่อยู่แถวนี้หรือเด็กๆเล่นมันก็จะมีปัญหาก็คือแบบ มันกระชากอ่ะกระชากหลุดอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่การใช้งานนะ
ครับ
น่าจะโดยคร่าวๆแล้วที่ผมนึกออกถ้าใคร
อืม ครับ ถ้า ถ้าไอ้แจ็คแบบนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับเป็นไอ้เรายังแก้ไขแต่ถ้ามีอย่างเนี้ยครับผมที่แก้ไม่ได้เลยก็คือแจ็คหลอดครับเป็น
อ๋อแจ็คหลอด
อ่า
อ่า
อ่าครับแจ็คหลอดของพวกอะคูติกพวกโปร่งพวกนี้หรือว่าพวกเบสบางรุ่นก็เป็นกีตาร์บางนั่นแหละครับผม
นึกออกละ ไอบันเน็ต
ครับไอ้บาเน็ตพวกนั้นครับผม
เออโทนี่มาแล้วได้ยินเสียงป่ะ
ครับ
ได้ยินป่ะ ไม่ได้ยินเออโอ้ไม่ได้ยินออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่
วันนี้เป็นอะไรท่านหนู
อืม
เออนั่นแหละถ้าเป็นแจ็คหลอดคือจบเลยก็เป็นทำอะไรไม่ได้ครับแจ็คหลอดเปลี่ยนลูกเดียวครับแก้ไม่ได้เลย
อ่า โอเคแต่จริงๆแจ็คมันผมว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนมันก็ไม่กี่บาทนะ
ครับ ครับ
เออมันไม่กี่บาท
อืมอย่าไปฝืนดีกว่าครับผมเพราะว่าถ้าเอาไปเล่นใช้งาน
เออ
stage ใหญ่ๆพวกนี้เวลามันช็อตออกมาก็เป็นโอ้โหดังดอกกับพลือเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันไอเนี่ยมันจะนั่นแหละมันไม่เหมือนกับได้ไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียประมาณนิดนึง
อืม ครับ ครับนั่นแหละผมคนหนึ่งที่ไม่สะสม
บางคน บางคนแบบว่าไอ้นี่หรือเปล่า
บางคนก็เทียบ
มาแล้วมาแล้วอืม
เออมาละมาละ
อ่า
บางคนก็บอกว่า
ครับ
พอไอ้นี่ไงเพื่อนบอกว่าเอ้ยพอเสียงแจ็คไม่ดีบอกให้ไปเพื่อนบอกให้ไปเปลี่ยนปิกอัพ ซีมัวจะได้ไม่จี
เข้ามาปุ๊บเจอกี่หมด
ไล่ หมด หมดไปเป็นหลายหมื่นสุดท้ายเปลี่ยนแจ็คหาย
อืมอืม